ขวาขึ้นหาเพดานจากด้านข้างแบบนี้ค่ะ เอาแขนขึ้นไปอย่างเดียวก่อน เราจัดร่างกายยังไงทุกคนให้หัวไหล่ขนานกัน สะโพกขนานกันไว้นะ แล้วทุกคนให้ม้วนก้นกบนิดนึง นึกถึงเรายืดก้นกบลงไปหาส้นเท้าข้างล่าง อ่า ให้ทุกคนหายใจเข้าขยายซี่โครงค่ะ เอ็นจากเอวขึ้นมาเลยค่ะ ไปด้านซ้ายเอ็นลำตัว แค่ไหนที่หัวไหล่สะโพกเราขนานกัน แล้วพอทุกคนหายใจออกนะ แค่ทุกคนออกแรงดันสะโพกเนี่ยไปด้านขวาแบบนี้หายใจออก ออก ออกจะรู้สึกเลยว่าเท้าขวาเราหนักขึ้น ทีนี้เราจะใช้การเกร็งเอวของเรานะคะ กดเท้าพร้อมกับการหายใจเข้าดึงสะโพกกลับมาตรงกลาง แล้วยกตัวกลับขึ้นมาก่อน วางแขนขวาลงหายใจออก เยี่ยมมากค่ะ จะเป็นสี่จังหวะการหายใจ เดี๋ยวเราสลับข้างนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นไปก่อนทุกคนแบบนี้ พยายามให้ลำตัวของเรานิ่งที่สุด เราจะฝึกการขยับจากข้อต่อไหล่ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้อาจจะตัวโยกตามไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกวันละนิด เมื่อร่างกายมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ขยับได้คล่องตัวขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มแยกส่วนร่างกายได้เนาะ ตรงนี้มองตรงค่ะ เชยคางหน่อย ไม่ก้มหน้า อ่า หายใจเข้าค่ะ ยืดหลัง เอนตัวไปด้านขวา เหมือนเดิมให้หัวไหล่สะโพกขนานกัน หมายความว่าพยายามไม่คว่ำตัวแบบนี้ อ่า เปิดหน้าอกไว้ก่อน ฝึกเปิดอกไปยืดเอว ยืดสีข้าง พอหายใจออกทุกคนดันสะโพกไปข้างซ้ายได้แค่ไหนแค่นั้นมันจะปวดตึงมากขึ้น เกร็งเอวหายใจเข้าค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา แล้ววางแขนหายใจออก ถูกค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนชาๆ เหมือนมีลมวูบๆออกมาที่มือนะคะ เซตที่